สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมาเป็น topic ที่มีชื่อว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยไอ้ขอเช็คพลังงานของคุณหน่อยนะ ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปักรักษาคุณนะคะ ขอให้ได้สามารถสัมผัสพลังงานของคุณได้มากน้อยเพียงใดแล้วแต่ท่านจะเมตตา พลังงานของคุณไอขอดู ลูกหลานบริวารเพื่อนฝูง มีพลังงานอย่างไรกับต่อคุณณเวลานี้ โอ้เคารพรักใคร่เชื่อถือนะคะ มีพลังนะ ดื้อๆซนๆอยู่รอบๆน่ารักน่ารักให้คุณได้มีพลังงานเบิกบานใจ หรือแม้จะเป็นพลังงานจากคุณให้พวกเขาก็ได้นะคะ พลังงานดีๆถ่ายเทกันเขา คุณให้พลังงานดีๆพวกเขาเขาก็ได้รับพลังงานนั้นก็เลยส่งกลับมา นำชื่อเสียงนะนำความภาคภูมิใจมาให้นะคะ สนุกสนานนะชีวิตอบอุ่น หน้าที่การงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง โอ้10เหรียญเลย Luxury Luxury นะคะพอเพียงพออยู่พอกินหรือแบบ เกินน่ะมีเกินอัตราเกินฝันมาไกลเกินฝันมากมี ก็ได้แบ่งช่วยเหลือเผื่อแผ่ อยู่กับ ตำแหน่งหน้าที่ ที่ คุณรักคุณชอบมีความมั่นคงอยู่ในสถานที่ทำงานที่มีความมั่นคง บางคนนะคะอาชีพนี้นั่นเลยไปถึงเกษียณเลยก็ว่าได้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งคุณทำงานอยู่ในสถานที่ที่ระโหฐาน Luxury แต่ตัวคุณเองอาจจะไม่ได้ Luxury ก็ได้นะ เป็น ที่ทำงานที่มีระดับหรูก็เก๋อย่างนี้นะคะ สุขภาพคุณเป็นอย่างไรบ้างนะพลังงานส่วนใหญ่นะทุกคน บางคน ก็ ขี้เกียจกินยาหรือเปล่า ไม่ยอมออกกำลังกายเท่าไหร่ช่วงนี้นะคะ อยู่ในโหมดที่ ปิดตัวเองก่อนเก็บตัว ใครชวนออกกำลังกายก็เอาไว้ก่อน นะคะ ขอออกกำลังกายในแบบของตัวเองนะในแบบของตัวเองนึกอยากทำค่อยทำนึกอยากจะ เต้นก็เต้นอยู่ด้วยบ้านนึกอยากจะเล่นฮูลาฮูปก็เล่นฮูลาฮูปนึกอยากจะกระโดดยางก็กระโดดที่บ้านนะแล้วแต่ ขออากาศดีๆไม่ร้อนมากเกินไปไม่หนาวมากเกินไป คนเอาแต่ใจออกกำลังกายตามใจตัวเอง <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> ช่วงนี้คุณมองตัวเองอย่างไรอะพลังงานนะคะคุณมองตัวเองอย่างไร ก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรนะแถมมองว่าตัวเองอะเซนส์ค่อนข้างแรงอีกต่างหาก แล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจคนรอบข้างดีมากดูแลเขาเป็นอย่างดี เข้าใจหัวอกผู้อื่นเข้าใจผู้คนนะคะ คือพลังงานเนี่ยสามารถที่จะ ใครๆเข้ามาใกล้คุณก็คุณมีความรู้สึกว่า ปลอบโยนได้ให้กำลังใจได้มีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวเยอะนะคะเป็นคนเข้มแข็ง ไม่งั้นไม่สามารถที่จะให้กำลังใจใครได้หรอกมาถึงจุดนี้ไม่ได้ถ้าไม่เข้มแข็งนะ ถ้าตัวเองยังบอบบางยังสะบักสะบอมอยู่มันจะไปช่วยเหลือคนอื่นมันก็เหมือนเตี้ยอุ้มค่อมนะคะ ไพ่ที่หล่นลงเมื่อกี้สี่ไม้นะคะ เหมือนชีวิตประสบความสำเร็จแล้วอะ plan เติบโตขยับขยายอะไรบางอย่าง คุณอยู่ในจุดที่ไกลเกินฝันละคุณมีครบทุกสิ่งที่คุณเคยคาดฝันที่นึกฝันไว้นะ ทำจบโปรเจกต์ทำได้ดังใจหวังแล้วอะพลังงานของคุณมีแต่จะรอแบบ step ต่อไปว่าไงต่อดีนะอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนมีความฝันไว้อีกละ <coughs> plan บางอย่างไว้แล้วแต่ยังไม่ทันได้ลงมือทำเลย นี่เป็นพลังงานของคุณไหมถ้าใช่เราก็มาดูกันเลยว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้เขารู้สึกยังไง เขาคนนั้น รู้สึกยังไงต่อคุณในตอนนี้ อัศวินถ้วย อยากจะปล่อยใจนะลอยไปตามเธอเลยอะรู้สึกปล่อยอกปล่อยใจ คิดอะไรก็อยากจะพูด อยากจะแสดงออกกับคุณแบบนั้น อยากจะเผยใจเผยความรู้สึกเลยอะ สร้างความโรแมนติกนะ สร้างโมเมนต์ที่โรแมนติกกับคุณน่ะ รู้สึกว่า ความรู้สึกดีๆที่มีอยู่ในใจเขาเนี่ยอยากจะแสดงออกเต็มที่ละ Justice รู้สึกว่าคุณใช่อะ รู้สึก เขาอยากจะให้คุณได้รับรู้ความรู้สึกนี้จากเขานะ ว่าจริงๆแล้วเขาก็รู้สึกดีต่อคุณมากเลย ให้คุณได้ใช้สัญชาติตัวเอง สัมผัสได้ไหม แต่มีอะไรบางอย่างที่เขายังไม่สามารถบอกได้ แต่รู้สึกอะรู้สึกมาก อยากจะแสดงออก อยากจะ ให้คุณรู้ว่าสิ่งที่สัญชาตญาณของคุณรู้สึกอะมันใช่ เขารู้สึกแบบนั้นจริงๆ แต่ด้วยความ อะไรบางอย่างอะที่ทำให้เขารู้สึกต้อง เดินกลับหรือวนกลับ พายเรือในอ่างน้ำ เอาไว้ก่อนอย่างเงี้ย โอ้ ตำแหน่งหัวหน้าไม่ใครคนใดคนหนึ่งอะ มี power มากเลย มันเลยแสดงออกยากอะ มันก็ดูเหมือนหากเขา มี power เยอะอะแล้วทำแบบนั้นกับคุณมันเสียการปกครองอะนะจะทำกลุ้มกลิ่มกับคุณก็ไม่ได้ หรือคุณอาจจะมองว่าเขากลุ้มกลิ่มก็ได้นะแต่เขาเป็นแบบนั้นเอง เขาเป็นคนที่เหมือนคนเจ้าชู้นะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณก็คือ ไม่ว่าเขาจะแสดงออกต่อหน้าสาธารณะดูดุขนาดไหนดูเหมือนไม่ได้แยแสคุณเลย แต่อยากจะบอกไว้ว่าภายใต้หน้าตาความดุดันความเกรี้ยวกราดนั้นน่ะ มีหัวใจที่สีชมพู อยู่ข้างในเวลาได้พบได้เจอคุณนะ The Empress ขึ้นข้างกับ The Emperor โอ้โห รู้สึกอยากปกป้องอยากดูแลคุณ เขาเป็นคนโอ้คิดถึงอะเด รู้สึกคิดถึงนะ ใกล้แค่เอื้อมแต่ก็เอื้อมไม่ถึง หนักเลยนะต้องเก็บความรู้สึกของตัวเองไว้ ทำยังไงนะ แก้ปัญหาอย่างอื่นอะเอาอยู่หมด แต่ปัญหานี้ปัญหาเดียวอะแก้ไม่ตกเลยนะ ช่วงนี้ที่เงียบไปอะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้อยากพูดอยากคุยด้วยนะ เหมือนช่วงนี้เงียบๆกันอยู่ใช่ไหมอะแต่ส่องนะ ส่องข้อความส่องโซเชียลหรือส่องผ่านหน้าต่าง อยากจะหาความจริงอะไรบางอย่าง หรืออยากจะลองใจตัวเองว่า ไอ้ความรู้สึกที่อึดอัดอึดอัดเวลาที่เงียบเนี่ยหรือแยกกันอยู่หรือไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือไม่ติดต่อกันเนี่ย มันจะทุรนทุรายไหม ทดสอบใจตัวเองอยู่ ว่าจริงใช่ไหมรู้สึกกับคุณมากขนาดเนี้ยนะ บางทีก็อยากจะเอาชนะใจตัวเองนะ ไม่อยากจะเครียดอะไรมาก ไม่อยากจะคิดถึง มันทุรนทุราย มันรู้สึกว่าคิดถึงก็แสดงว่าใช่แล้วแหละ ข่มใจตัวเองเอาชนะใจตัวเอง แต่ใครเอาอะไรมาเสนอหรือมีผู้คนเข้ามา พาตัวมาเสนอก็ ไม่สนใจ นะ ตัดออกหมดเลย เพราะว่าอะไรถึงตัดออก ความรู้สึกแบบไหนที่มีต่อคุณถึงตัดผู้คน มากมายออกไปขนาดนั้นนะคะ มันยังมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับคุณเยอะแยะมากมายอยู่ มันก็เลยให้ใครเข้ามาในชีวิตไม่ได้ ก็ถ้าเกิดว่าใครบางคนทำให้เขารู้สึกสะเทือนหรือเจ็บหรือสาหัส นั่นก็แสดงว่าเขามีความรู้สึกกับคนคนนั้นเอามากๆ ลึกๆแล้วเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่เลย เขา มีความรู้สึกให้กับคุณคนเดียว หนึ่งเดียว เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ถ้าไม่ใช่คุณ เขาไม่ได้ให้คุณก็เอาเวลาไปลงกับงาน กับเงิน <laughs> แค่นั้น งานกับเงินแค่นั้นเลย เขาก็รู้สึกว่ามัน ไพ่ถ้วยตั้งแต่ตอนแรกอะนะ รู้สึกดีแต่กับคุณน่ะ ถ้าไม่ใช่คุณก็ ก็ไม่เอา เพราะว่าคุณ สามารถทำให้เขามีความ รู้สึก มันสะเทือนได้อะ คนที่ถ้าใครบางคนเข้ามาในชีวิตแล้วไม่ได้ทำให้เรามีความรู้สึกอะ ก็ เหมือนกับเดินไปเดินข้างนอกอะใน สาธารณะอะพบปะธรรมดาไม่ได้คลิกกัน แต่หากคนมันคลิกกันอะ มันจะรู้สึก เจ็บปวดรู้สึก ขาดไม่ได้รู้สึกห่างกันห่างไกลเรารู้สึก ทุกข์หนัก เวลาคิดถึงเขาแล้วมันจะรู้สึกใจฟู ไม่รู้สิเขามีความรู้สึกแบบนั้นกับคุณแค่คนเดียวรู้สึกคิดถึง รู้สึกดีด้วยแต่เป็นเพียงเพราะว่ามันแสดงออกไม่ได้แค่นั้นเอง พยายามข่มจิตข่มใจ ในตอนนี้นะความรู้สึกที่ออกมาคือความรู้สึกในตอนนี้ ถ้าอยากบอกได้เขาอยากบอกคุณว่าอะไรอะ คิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆ6เหรียญ ที่คิดถึงพลังงานที่เหมือนกับ โดนใจถูกตาต้องใจ มีมนต์สะกดณโมเมนต์นั้นอาจจะได้เคยมองตากันแล้วก็ มันลึกซึ้ง คุณคือคนที่คลิกตั้งแต่แรกเจอ เขาชอบคุณตรงไหนอะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้แหละ สิ่งใดในตัวคุณที่ทำให้เขารู้สึกว่าตราตรึงมาก การประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณ การที่คุณเป็นที่คุณทำอะไรบางอย่างหนึ่งอาจจะช่วยเหลือสังคมหรือว่า ผู้คนแบบต้องการคุณต้องเป็นคุณเท่านั้นที่จะแบบทำให้ ทุกอย่างประสบความสำเร็จราบรื่นแก้ไขปัญหาหรือใดๆก็ตามต้องเป็นคุณเท่านั้นที่อยู่ในจุดนี้อะ ประสบความสำเร็จพลังงานแบบผู้นำ ผู้ที่มีชื่อเสียงผู้ที่สังคมยอมรับด้วยความเต็มใจคุณชนะใจคนทั้งปวงอะ ถ้าเขาจะ take action กับคุณเขาอยากจะ take action ลักษณะไหน The Fool เข้าหาแบบไม่ได้มี เครื่องประดับประโคม มาแบบสบายๆไม่ได้จัดเต็ม ไม่ต้องเป็นพิธีรีตอง เข้าหาแบบด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ แต่ว่ามี พลังงานความมั่นใจสูง แต่ไม่ใช่ว่ามีอีโก้นะ แต่กล้าเข้าหา แต่เขาจะละมุนกับคุณนะ ต่อให้เขาจะ แข็งแค่ไหนต่อคนภายนอก หรือจะแสดง พฤติกรรมที่ดูมี power แค่ไหน แต่คนคนนี้เขาจะ นุ่มนวลกับคุณนะ <laughs> เหมือนยอมคุณยังไงไม่รู้ ยอมให้คุณดูแลปฏิบัติพัดวีแบบนี้ก็ได้นะ อยู่ใกล้ ให้คุณเข้าใกล้ชิดได้มากกว่าคนอื่น แล้วไม่ต้องพิธีรีตองด้วย อยากให้คุณดูแลอ่ะ แล้วเขาจะไม่เฟกกับคุณเลยไง เป็น The Fool เนี่ย ให้เห็นเลยว่าแต่งตัวประมาณนี้นะ เอาเสื้อผ้าที่หยิบมาก็เพิ่งซักตากแล้วก็หยิบมาเลยแต่สะอาดนะ แต่ไม่ได้รีดนะ ลืมอย่างเงี้ย ให้ความเป็นกันเอง ให้ความสบายสบายกับคุณ เขาอยากเห็นมุมไหนของคุณ ในวันที่เขาจะ take action เนี่ย เขาอยากเห็นมุมไหนของคุณ เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละนะคะ จะเงียบอย่างค่ะ คุณเป็นคนเงียบอยู่แล้ว คุณก็ไม่จำเป็นต้องแบบ ต้องพยายามพูดเก่งเพื่อเอาใจเขานะ นิ่งเงียบชอบฟัง เป็นนักฟังที่ดีก็นักฟังที่ดีเลย เดี๋ยวเขาจะ ชวนคุยเอง คุณเป็นคนที่มีความรู้อยู่แล้วนะ แต่ว่าแล้วคุณก็เป็นคนที่ชอบพูดความจริงด้วย ดังนั้น เมื่อต่างคนต่างชื่นชอบในความจริงอ่ะ ต่อให้พูดเยอะพูดน้อยความจริงก็มีหนึ่งเดียว เขาไม่ได้ ให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยนะ เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นแหละ การ take action ของเขาถ้าไม่ได้ take action แบบ ตัวเป็นๆมาแบบลักษณะกายหยาบนะ ถ้าเป็นการ take action แบบว่าทางโซเชียลนะ เขาจะ take action กับคุณแบบไหน เขาก็จะมาในลักษณะแบบ อาการแบบ <laughs> เหมือนเรียกร้องความสนใจยังไงไม่รู้ เหมือนทดสอบความรู้สึกคุณว่าจะเป็นห่วงเขาไหม เออ ห้าถ้วยมากับสี่ดาบเลยนะ เหมือนอาการที่แบบ <coughs> ไม่สบาย <laughs> คนนี้ <laughs> เจ้าเล่ห์ <laughs> ก็มีความเจ้าเล่ห์อยู่นะเหมือนจะแบบทรงแซดๆนะคะเขา โพสอาจจะโพสนะโพสว่าช่วงนี้ ต้อง ถ้าเขาไม่ได้โพสในด้านของไปในงานแบบที่ต้อง มีงาน อาวามงคลนะคนที่มีความโศกเศร้าแบบนี้ก็ได้นะเขาอาจจะไม่ได้โพสต์ว่าตัวเองไม่สบายแต่ว่า อาจจะในโซเชียลเนี่ยอาจจะให้คุณรู้ว่าเขากำลังไป ดูแล take care หรือว่าไป ปลอบโยนปลอบประโลมปลอบใจกับงานของผู้ที่ มีความเศร้าโศกอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็ไปเยี่ยมคนป่วยเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาล อยากให้คุณถามอะเป็นอะไรใครเป็นอะไรหรออย่างเงี้ยนะ แล้วไงอีกแล้วไงอีกนะมีฟอร์มเยอะมากนะคะ feel แบบ ทดสอบคุณชัดๆเลย เพราะว่ายังไงเพราะว่าเขาแบบใช้ สมองนำหัวใจคนคนนี้นะ รอคุณ รอคุณแบบเข้าไป ให้แบบกำลังใจว่าคุณจะแบบเข้าไป ปลอบประโลมอะไรเขาไหมเขาก็จะบอกว่าไม่เอาไม่ใช่เราหรอกนะ เป็นเพื่อนเรา แค่นี้เขาก็ดีใจแล้ว เขาแค่ต้องการแบบนั้นนะ Take action Take action ทางโซเชียลยังไงให้ดูมีค่ามีราคานะคะ นั่นไงดีด้าเลยเวลา โซเชียลเหมือน take เหมือนไม่ take อะนะ ใช้จิตวิทยาหลอกล่อให้คุณ แบบ เป็นห่วงอะดินะเป็นห่วง คุณอาจจะแกล้งก็ได้นะอ๋อรู้แล้วแหละว่ามาไหมนี้ก็เลยซ้อนแผนดีกว่าอย่างเงี้ย แต่ใดๆได้คุยกันอีกแล้วนะเริ่มต้นเจอกันทีไรนะจะรู้สึกเป็นเปล่งประกายเหมือนถ่ายเทพลังงานให้กันและกันมากๆเลยระหว่างคุณกับเขาเนี่ย The Sun กับ The Star เนี่ย อันนี้แค่ take action ทางโซเชียลนะแต่ take action แบบ คุณสองคนฮิลกันได้เป็นพลังงานที่ให้ความสมดุลกันนะ มีการปรับสมดุลกัน ใครที่แบบทุกข์มาก็คนนึงก็ให้กำลังใจให้พลังงานดีๆกันก็ปรับกันก็รู้สึกแบบเบิกบานขึ้นมาได้อีกนะ นี่พลังงาน take action social นะ แต่พลังงานที่จะเจอกันจริงๆ ก็คือเขาจะเป็นคนที่อยากให้คุณเห็นมุมที่แบบสบายๆ นะ ก็อยู่คนเดียวยังไงก็อยากให้คุณเห็นแบบนั้นเลย เป็นคน ไม่ประโคมอะไรตัวเอง คนที่ให้รู้ไปเลยว่าอยู่อย่างนี้ แล้วก็อยู่คนเดียวเป็นแบบเนี้ย ให้คุณได้เห็น ให้คุณไม่ได้ให้ใครได้เห็นแบบนี้เสมอไปนะ แต่อยากให้คุณได้เห็นเหมือน คุณน่าจะรับได้อะเป็นตัวของตัวเอง แต่ไม่ใช่คุณเอาแต่ใจนะ เป็นอะไรที่แบบสบายๆผ่อนคลาย แต่แบบคุณเข้าถึงง่ายอะไม่งั้นไม่สเต็งไม่ออกนะ คุณจะได้มีความรู้สึกว่าเข้าถึงง่าย แล้วเขาก็จะพร้อมที่จะพูดอะไรที่ไม่ต้องใช้ พลังงานเยอะในการพูดคุยกัน ไม่ต้องกระมิดกระเมี้ยนนะคะ แต่ว่ามีมารยาทมีกาลเทศะในการคุยกัน ลึกๆแล้วคนคนนี้ต้องการอะไรจากคุณเหรอ สุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวจะครบ ไม่อยากให้ถึง 30 นาที นานเกินไป ลึกๆแล้วคนคนนี้ต้องการอะไรจากคุณ โอ้ เอาใหม่ อีกนานไหมเขาจะ take action เนี่ยโอ้ออกมาเลย 10 อีกนานไหม ตัด 10 ปีออกไปได้เลย เพราะว่าพลังงานดีขนาดเนี้ย หากเขาเหมือนเขาเจอคุณแล้วเขามีความรู้สึก The Sun The Star Temperance เนี่ย 10 ชั่วโมง 10 วัน ไม่เกินนี้หรอก 10 สัปดาห์นะไม่น่าจะใช่ละ ให้ 10 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง 10 วัน นะ ขอแบบเขา ขอทำงานอะไรสักอย่าง โปรเจกต์อะไรหนักๆอยู่ มันจะมีอะไรบางอย่างที่คุณกับเขาได้คุยกันเนี่ยแหละ เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่แบบ เขาอยากให้คุณทักอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่ไอไม่ได้บอกนะว่าเขาจะทักคุณก่อน หรือคุณทักเขาก่อน แต่มันจะเป็นพลังงานที่แบบเขาจะ มีอะไรที่เขาโพสต์บางอย่างที่ทำให้ได้เรียกร้องนะ คุณได้ให้เข้าไปปลอบใจหรือถามไถ่อ่ะ ไอให้ 70% ที่ คุณจะเป็นฝ่ายเป็นห่วงเป็นใยเขา ทานยาหรือยัง ใครเป็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้วยทานข้าวหรือยังช่วงนี้ ป่วยบ่อยนะอะไรอย่างเงี้ย นั่งตากน้ำค้างเยอะนะ หน้าร้อน หน้าร้อน <laughs> นั่งตากน้ำค้าง ร้อนร้อนนะฮะ อากาศเย็นๆหนาวๆอะไรอย่างเงี้ย อยากให้ แล้วทีนี้ก็มาคลิกกัน ก็ได้กลับมาพูดคุยกันอีก ไม่เกิน 10 ชั่วโมง ไม่เกิน 10 วัน ไอ้ให้ไม่เกิน 10 วันนะ นับจากนี้ไป เมื่อกี้ถามอะไรนะ ลืม ก็จะประมาณนี้ละมั้งคุณ 25 นาทีแล้วนะ สุดท้ายท้ายสุดนะ ลึกๆเลยตอนนี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมา ลึกๆเลยไอ้ที่แบบฝังแน่นไว้ในหัวจิตหัวใจนะ ขุดนะหาไม่เจอเนี่ย เอามาซิออกมาซิความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้เลยคือไพ่นะ อยากรู้ Tower Tower เลยนะ The World เลยเนี่ย คิดถึงมากเลย ใช่ที่สุดแหละ จะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย กอดเก็บอยู่คนเดียวเนี่ย ดูซิไพ่ออกมา นี่คิดถึงที่สุดเลย อยากจะไปหา เออ นี่ เธอคือคนที่ฉันปรารถนา แต่ตอนนี้งานหนักมาก แค่นั้นเลยนะ Hanged Man เลยในช่วงที่แบบต้องดูแล ถ้าเขาได้ทำอะไรนะ ต้องทำให้ถึงที่สุดนะหน้าที่อะเพราะเขารู้ว่าคุณ เขาน่าจะรู้แหละว่าพลังงานของคุณคืออยู่ในพลังงานที่ดูแลตัวเองได้นะแต่เขาน่าจะมีอะไรที่รับผิดชอบเยอะนะ Tower คิดถึงที่สุด เออ มัน Tower The World อะสี่เหรียญห่วงหวง รักคิดถึงอยากมาหานะ คนเดียวในใจ ไออ่านไพ่เวอร์ไหม คุณก็ดูหน้าไพ่ได้เลยดิไม่เวอร์หรอกนะมี The Sun มีอะไรออกมาไพ่ดีทั้งนั้นแหละไพ่ดาบไม่ได้ออกเยอะนะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมาก ๆ เลย ขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์ กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบ แล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ